ช่วยกันร้องดังๆเลยนะคะ มาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปหาแสงไฟในเมืองมา อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกง จากสาวงามชมอยากลอง ไปคว้ามาหมู่ ระวังตัวหน่อยนะช่วยหน่อยจ้า เก็บ เข้าได้แล้ว ลงมา พ่อของพี่ก็มา เมื่อไร พี่จะกลับมานะช่วย
รอจังหวะไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้พูด
หากพี่กลับมาคือว่าจะตาฝากน้องบ้างนะ ให้คอยเกิดแล้วพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพา งามกลับไปเลย หากข้ามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ยกมือแล้วก็โบกมือโบกไม้เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอร้องด้วยได้ค่ะ เก็บ จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพา งามกลับไป หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แน่นอนจริงๆ
พี่คะหนูขอยืมเสียงคนเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะที่กรี๊ดเมื่อกี้ หนูขอยืมเสียงมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เสียงเหลือมากเลย หนูขอขอบคุณค่ะ FC นะคะบ้านเซฟโซนเสียงปรบมือหน่อยจ้า หนูขอขอบคุณอุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะฝากน้องต้นข้าวยาอมแก้เจ็บคอ จริงๆนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณนะคะ FC พลังเงียบอยู่กับหนูมาตั้งแต่แรกเลย เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณช่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียหมู อยู่ตรงไหนนะคะ โอ้รู้ด้วยนะคะสงสัยเป็น FC แล้วก็คุณลุงสมพรอยู่ตรงไหนคะหายดีแล้วนะคะหายดีแล้วคุณลุง มีใครมาอีกรายงานตัวหน่อยโยหมูกรอบนะคะแล้วก็ ช่องใหม่เหรอคะไม่เคยเห็นเลยสวัสดีค่ะชื่อช่องอะไรคะ
มานาสตอรี่
มานา
สตอรี่
พูดเองเลยได้ปะคะยาวมาก
มานาสตอรี่
อ๋อค่ะมานาสตอรี่ใช่ไหมคะ พ่อนุชถูกใช่ไหมคะพ่อนุชพูดถูก แล้วก็ขอสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ดูหนูอยู่ทางไลฟ์สดทั่วประเทศนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะคะหนูขอโทษที่หนูเสียงไม่มีเลยนะคะอย่าโกรธหนูนะ
ไม่โกรธ
เดี๋ยว มาช่วยหนูร้องเพลงเร็วสักหน่อยได้ไหมคะ คนกรุงเทพพร้อมนะ